สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวิดีโอนี้ก็จะเป็นการสร้าง qr code จากลิงก์นะครับ ก็จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมดูกัน สมมุติว่าท่านผู้ชมมีลิงก์ที่ยาวมากเลย ลิงก์ลิงก์นี้นะครับ ยาวมากเลยนะครับ ซึ่งเราอยากจะให้ผู้ที่ดู Instagram เห็นลิงก์นี้ของเราเมื่อเขาสแกนผ่าน qr code เราจะมาสร้าง qr code จากลิงก์นี้กันนะครับ ลิงก์นี้เมื่อนำมาปล่อยไว้เนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้คือเป็น BINGGLO Collagen นะครับ ซึ่งก็จะกล่าวถึงว่ามันทำมาจากอะไร BINGGLO Collagen Super Food ใช้ wellness คอลลาเจนเปปไทด์แล้วก็มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรครับ แล้วก็มีสารสำคัญอะไรบ้าง ข้อแตกต่างระหว่างคอลลาเจนทั่วไปกับบิงโกคอลลาเจน รวมความถึงมีงานวิจัยที่สนับสนุนนะครับ ครับ งานวิจัยที่สนับสนุน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะนำเอาภาพมาใช้ ตรงนี้เป็นวิธีรับประทานเป็นหลังกล่อง แต่ว่าเราจะนำภาพนี้มาใช้ เราจะทำภาพนี้แล้วก็ แล้วก็โพสต์ที่ Instagram นะครับ เมื่อคนมาสแกนที่ qr code ก็จะปรากฏเป็นเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ เรามาชมดูกันนะครับ ก็ไปที่ ที ทู เอ็ม มิโอ ดอท คอม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะปล่อยลิงก์เอาไว้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทางข้างใต้วิดีโอก็จะมีลิงก์ที่จะย่อลิงก์นี้ครับ เราเปิดลิงก์ขึ้นมาแล้วก็นำเอา ยู อาร์ แอล ที่ยาวๆเมื่อกี้เนี่ยมาใส่เข้าไป แล้วก็กด Shorten ครับ ก็ตรงนี้เราก็จะได้สองอย่างนะครับ เราได้ลิงก์ที่ย่อแล้วนะครับ เราก็ Copy ไปเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ครับ แล้วก็เซฟซะ แล้วก็ตรง ตรงนี้ จุดที่สำคัญมากคือตรงเนี้ยเราก็จะ เอ่อ ใช้โปรแกรม Ice Cream Screenshot มาจับภาพตรงนี้เอาไว้ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น คิว อาร์ of บี จี นะ หลังจากนั้นจึงเปิดโปรแกรม Photoscape ขึ้นมา วิธีที่จะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ครั้งนี้ก็ จะต้องทำ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เปิด Photoscape ขึ้นมา แล้วเราก็ ตั้งค่า ตั้งค่าภาพขนาดของภาพ สี่ร้อยแปดสิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบ ซึ่ง ความหมายก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับจะไปโพสต์ที่ Instagram นะครับ อันนี้ก็ได้เตรียมภาพไว้แล้ว ก็คือ ไปหาภาพมา ภาพจากเดสก์ท็อป ซึ่งเมื่อกี้เรา เราจับภาพของ คิว อาร์ code ไว้แล้ว ที่ไม่ได้แสดงให้ดูเพราะว่าใช้ Ice Cream Screenshot จับภาพหน้าจอเป็นวิดีโอ ดังนั้นมันจึงจะจับภาพหน้าจอที่เป็น ภาพนิ่งไม่ได้นะ ก็ต้องไปทำแยกแล้วก็เดี๋ยวก็จะ เอามารวมกันฮะ อย่างตรงนี้ก็คือ คิว อาร์ of บี จี เราก็ เปิดขึ้นมา มันก็จะมาปรากฏ อ๋อ ยัง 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 คือจะต้องเอาภาพพื้นมาใส่ก่อนนะครับ ครับ ภาพพื้นของเราก็คือ ภาพพื้นของเราคือ บี จี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสารเคมี และสารอันตรายทุกชนิดนะครับ เมื่อ เราได้มาแล้วก็ เอาภาพมาใส่ที่ Photoscape ครับ เสร็จแล้วก็เขียน คำจำกัดความ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้เราก็จะเขียนว่า เดี๋ยวเขียนลูกศรก่อนนะ ดูเพิ่ม สแกนเลยแล้ว ซึ่งตรงนี้เราก็ ดูขนาดให้เหมาะสมนะครับ ก็คิดว่า ขนาดก็ ครับดูเพิ่มสแกนเลยฮะ อ่าเดี๋ยวขอ ปรับแต่งอีกนิดนึงนะ ตรงนี้เราจะ ให้เป็น ชิดขวาอ่าโอเคแล้วก็ทำไมถึง ทำไมถึงเป็นสีน้ำเงินครับ ตรง ตัวอักษรเป็นสีน้ำเงินเพราะว่าสีน้ำเงินคือความเชื่อมั่นเราจะต้องสร้างทรัสต์ ให้กับ ผู้ชมนะครับ เดี๋ยวยังไม่ยังไม่จบเดี๋ยวก็จะเพิ่มเติม แบรนด์ของคุณอีก สักนิดนะ อันนี้ก็สร้างเป็น ภาพ แบรนด์ของคุณนะจะได้จะได้เหมือนกับว่า คุณกำลังพูดคุยอยู่กับ ผู้ชมนะครับ ก็ตรวจทานดูแล้วก็ ถูกต้องก็จะเซฟ ตรงนี้ก็ยังปรับแต่งได้นิดหนึ่งอ่า รวมภาพและวัตถุ รวมภาพและวัตถุในบริเวณที่เลือก รวม ต่อจากนั้นก็ เซฟ จะเซฟเป็นอะไร ครับตรงนี้ก็จะตั้งชื่อว่าเป็น บี จี บี จี หนึ่ง ครับ เซฟเป็น บี จี หนึ่ง ครับ โอเค ครับ หลังจากนั้นก็จะนำภาพ บี จี หนึ่ง เนี่ยไปโพสต์ที่ Instagram ถ้ามีคน ใช้มือถือสแกนเขาก็จะเข้าได้ถึงเว็บไซต์ที่เราได้บอกไปแล้วเมื่อตอนต้นวิดีโอครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการสร้าง qr code จากลิงก์เว็บไซต์ของท่าน สวัสดีครับ